ล่ามาค่ะ
อ้าว มิล่า เออ
สวัสดีค่ะคุณน้า
ทำไมมาเงียบๆล่ะลูกหือ แล้วนี่ลงมาจากทางโน้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้ล่ะค่ะ
ท่าทางดูเหนื่อยอ่อนเหลือเกิน ทางโน้นกำลังมีเรื่องเหรอเขาถึงได้ไล่เราลงมา
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่นั่นเรียบร้อยดีเพียงแต่ว่ามิล่าอยากจะลงมาเองอะค่ะ
แล้วคุณจ้อยเจ้าลอยนะคะกับคุณฤทธิ์เป็นไงบ้างคะ
สบายดีค่ะสบายดีทุกคน
อ๋อ
เออได้ฟังนี้ค่อยโล่งใจไปหน่อย นี่นางมุนเขากำลังเตรียมเนื้อแดดเดียวกำลังจะส่งไปทางโน้นอยู่เชียว
ของคุณฤทธิ์กับเจ้าลอยนะคะ ได้ทุกรสเลยค่ะแต่คุณจ้อยนะคะต้องมีหวานนำค่ะ
พวกผู้ชายน่ะเขาไม่เกี่ยงอะไรหรอกห่วงแต่เจ้าพงน่ะพอมันเห็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟาดซะเรียบสิ <laughs> เออแล้วไอ้ดำเป็นไงบ้างอะ
อ้วนใช่ค่ะตะกละด้วยนะคะ ยโสเป็นที่หนึ่งกินตะกับไม่ยอมกินข้าวเลยค่ะ
นี่ตอนมาแรกๆนะคะผอมโซมาเชียวค่ะแต่จะว่าไปนะคะมันเป็นเพื่อนตายของคุณฤทธิ์กับคุณจ้อยเขาค่ะ
อืม
เออมุนแกทำน้ำลำไยไว้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เออ ไปลูกไป เข้าไปคุยกันข้างในดีกว่า
ค่ะ
นะไป เอ้ยไปลูก โอ้ย เอ้ยมา ไป
ค่ะ
เออ มีปัญหาอะไรเหรอ
ที่ค่ายนะมีปัญหามากเลยนะคะ ที่ค่ายมีเด็กกับคนแก่เป็นจำนวนมากเลย แล้วทางโรงพยาบาลตอนนี้ยาก็ไม่พอใช้ด้วยค่ะ
เอ ถ้าภายในมีปัญหาแบบนี้ เราจะไปสู้กับศัตรูเขาได้ยังไงอะ
ตอนนี้มิล่ากำลังติดต่อหน่วยกาชาดสากลอยู่ ต้องการความช่วยเหลือจากเขา แต่บอสก็ไม่อยู่ไปประชุมที่เจนีวาก็เลยต้องรอไปก่อน
เอ แล้วทางกาชาดน่ะ เขาจะยอมรับ ที่จะช่วยเหลือเหรอลูก
ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะ คงต้องลองดูก่อนนะคะ แต่ก็ตาม มิราจะทำให้เต็มที่
นึกซะว่าช่วยเขาเอาบุญ ก็เหลือกันอยู่สองคนพี่น้องเท่านั้นน่ะพระญาติพระวงศ์ก็ไม่มี น่าสงสาร น่าชื่นอกตรมกันทั้งคู่เลย
น่าชื่นอกตรมอะไรกันเนี่ย ออกจะมีว่าที่เจ้านางหลวงคอยช่วยทั้งคน
หืม ใครนะ
ก็สุพิกาไงคะ มิราเพิ่งไปหาเขามาเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว แล้วเราไปรู้จักกับเขาได้ยังไงลูก
ก็เคยรู้จักเขาตอนสมัยเรียน ตอนที่ช่วงคุณพ่อคุณแม่มาเมืองไทยที่ตอนมาอยู่ได้สองสามปีช่วงนั้นนะคะ
อ๋อ
มิราไปหาเขาเพราะว่าอยากจะถามเขาว่าเขาจะคอยช่วยเหลืออะไรไว้มั่ง จะได้ทำงานไม่ซ้ำซ้อนกัน
แล้วใครเป็นคนบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นเจ้านางหลวง
ก็ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นว่าที่คู่มั่นหมาย ก็แปลว่าเขาคงจะต้องแต่งงานกันใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้ย ยายมิราเอ้ย เราเนี่ยนะหยุดฟังคนอื่นเขาสักทีเถอะ นี่คิดดูนะ ผู้หญิงคนนี้นะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมาเป็นพี่สะใภ้เรา อืมทีนี้พอเขาไปพบเจ้ารอยใช่ไหมเขาก็เลยตั้งตัวเขาเป็นนางแต่ง
อ๋อไม่น่าล่ะ ถึงได้บอกให้ไปถามคุณครู
ใครให้ไปถาม
อ๋อ ก็อีตาเจ้านั่นแหละค่ะ
อืม แหมเรียกเขาสมดรูปเลยใช่ไหม
จอดจ้า สิ่งนิดหน่อย
มาใหม่ไว้พง
สวัสดีครับนาย ก็เอานี่ไงของดีมาฝาก นี่มีจดหมายและหนังสือพิมพ์จากเมืองไทยก็ส่งมาแล้วนี่พิเศษสุดเนื้อเค็ม <laughs> ครับรับ
นี่ ระหว่างทางเอ็งแดกไปครึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้นายบาปปากเปล่าๆวันนี้วันพระผมมังสวิรัติครับ
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
<laughs> มันรถมันสะเทือนนี่มันมันเยอะแต่มันแน่น
เอาไปเก็บข้างในเลย
ครับผม
เผลอไม่ได้ เฮ้ยเจ้า อืม อืม จะจะอ้าปากพูดกันบ้างเลยเว้ย เฮ้ย ภาษาฝรั่งเศสนี่หว่า อ่านได้แต่แปลไม่ออก
ใครใจดีส่งภาษาฝรั่งเศสมาให้วะ
ส่งมาพร้อมของที่กรุงเทพอ่ะ แม่ก็ส่งของกินมานะ ยายมีเชื้อราก็ส่งไอ้ม้วนกระดาษนี้มาให้ นั่นแหละ อยากอ่านข่าวหรือว่าอยากอ่านหนังสือที่เขาส่งมากันแน่ฮะ คอนคอน <laughs> มีจดหมายมาด้วยไหม
อ่านมาดิ
เฮ้ย รู้ได้ไง ว่าเขียนถึงใครอะฮะ
เขียนถึงใครก็อ่านได้ทั้งนั้นน่ะ ให้อ่านหรือเปล่า
เล่าให้ฟังได้ไหม
โอ้
เฮ้ย
ย
เอาไอ้เจ้าเจี้ยว ปูหนักนะ
คุณภู วันนี้อ่านพบข่าวของเวียงสองเกี่ยวกับเรื่องที่จะมีการเจรจาสันติภาพ ถ้าไม่มีมูล หนังสือพิมพ์สำคัญหลายๆฉบับคงไม่ยอมลง คิดว่าการเปิดประชุมคงมีหวัง เพราะถ้าประเทศลูกพี่ยอมอ้าปากพูดแล้วพวกลูกน้องก็ต้องขานรับ ส่วนเรื่องความช่วยเหลือจากองค์การไม่น่าห่วงนะ คิดว่าคงไม่มีปัญหา ได้มากหรือน้อยเท่านั้นเอง Mira
นี่ท่าน ภาษาไทยนี่มันอ่านยากกว่าภาษาฝรั่งเศสมากนะแต่ฮะอ่านซะนานใช่
อืม ถ้ามีลงท้ายว่ารักและคิดถึงก็ดีนะ
อืม ถ้าลงท้ายว่ารักและคิดถึงก็หมายความว่าเขารักและคิดถึงเรา
ก็เราดิ
อืมก็เราสิ แต่เราเนี่ยฆ่าคนเดียวไม่เกี่ยวกับเอง
ไม่เกี่ยวได้ไงวะฮะ
อ่าแล้วเกี่ยวไง
ชาวเวียงสองมากแค่ไหน
อืม
ถ้าหากว่าเขาห่วงชาวเวียงสอง ก็ต้องห่วงเจ้าหลวงอย่างฉันด้วย
อ๋อ
อืม
<laughs>
ไม่รู้ว่าการประชุมนี้มันจะเริ่มได้เมื่อไหร่นะ ไม่รู้ว่าฝ่ายเรา หรือว่าฝ่ายมัน ใครจะเป็นคนยอมอ่อนข้อเปิดการเจรจาก่อน
อ๋อ มัวแต่ยักท่ากันไปยักท่ากันมานะอีกหน่อยมีลูกลูกมันก็หิ้วปืนมาจากท้องแม่มานั่นแหละ
เรื่องนี้ไม่ยาก
อืมแล้วมันง่ายตรงไหน
ใช้มนุษยธรรมเป็นที่ตั้งเลย และตอนนี้ฝ่ายเราก็มีคนแก่มนุษยธรรมมาช่วยแล้วด้วย
ใครวะ
คุณนิ